สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวอุดรจะพามากินไอ้ เขาเอิ้นหยังล่ะ แมคโดนัลด์ แมคโดนัลด์ของจังหวัดอุดร แมคโดนัลด์เมืองไทยนะครับผม แมคโดนัลด์ไร่นะครับ แม่มันก็จะออกมาพร้อม บ่าวอุดรขึ้นตัดลำไยเมื่อคืน เมื่อเช้านี่ ได้มาฮังหนึ่ง แซ่บครับ มัน คนรถเขาเจ้าก็มา แต่ใจพูดเองเนาะ ไปใส่ ปั่นคาราโอเกะ ปั่นสวนร้านอาหาร อันนี้เป็นฮังเปล่า พ้อฮังเก่ามันนั่นแหละเนี่ย แซ่บ มีคุณค่า อร่อยกว่าแมคโดนัลด์นะครับ บ้านหนีผู้ไทย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสวย เอาอีก
ใส่
แซ่บกว่าเผิ้ง มีผู้ไทย
แซ่บกว่าเผิ้ง
เอาละครับ เก็บนี่เลย เศร้า
โอ้ย ตายแล้วกู
กินหมดเลย แตกดีดีครับผม
อีหยัง
เนาะ แซ่บกว่าเผิ้งอีก ทีมโกงเนี่ย
โอ้ย
เอาละครับ เก็บลำไยก่อน ยังสิบ่แล้วไปขาย บ๊ายบายครับ